สวัสดีครับผมดร.อุ๋งครับจากช่อง Seminar Pamuan หนึ่งห้องสื่อสารของเวิร์นเว็บ Seminar Pamuan เน็ต วันนี้ผมพาแฟนคลับมากินไก่ต้ม ไก่ต้มใส่หม้อมาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกุ้งเต้น ในส่วนของส้มตำอีสานบ้านเฮ้าในส่วนของไก่ทอดนะครับวันนี้เรามารีวิวที่ร้าน สามไก่ต้มสามพี่น้องนะครับเมนูแรกมาแล้วนะครับเมนูแรกครับเพราะมันหมูครับกุ้งเต้นครับ ดูรถนะครับรถเยอะมากครับ เป็นร้านที่ แต่ว่าคนระหว่างทางต้องมาเชียร์ต้องมาชิมนะครับตรงนี้ นะครับ แต่ผมจะให้มาดูในส่วนของ ต้มไก่บ้านสามพี่น้องนะครับ ดูปริมาณรถนะ ที่มาแวะกิน ร้านจะเริ่มสิบโมงเช้านะครับจะจะเลิกช่วงบ่ายๆนิดนึงนะครับ นี่คือในส่วนของ บริเวณด้านหน้านะครับ ของร้านต้มไก่บ้านสามพี่น้องนะครับ อยู่บนถนนเส้น ร้อยเอ็ดสารคามนะครับร้อยเอ็ดกับจังหวัดมหาสารคาม เวลา แปดจุดสามศูนย์ สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับเย็นๆที่ผมบอกสักครู่นะครับนี่คือป้ายนะครับส่วนป้ายนิเทศนะครับของไก่ ต้มไก่บ้านต้มสามพี่น้องนะครับ ซุ้มเก้าครับตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มเก้า ดูแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็ได้ครับ ว่ามันคือสื่อหลายแล้วนะครับ เบิ่งเพื่อเพื่อมาก แฟนคลับชอบไหมครับจะได้ซื้อให้เลยตอนนี้ ส้มตำครับ นี่ต้องอย่างนี้ครับต้องใช้สับเอาครับขูดเอาไม่อร่อย นี่สุดยอดเมนูครับ ไก่ทอด เราเหลืออยู่สองอย่างนะครับ เหลือกุ้งเต้นนะครับ กับต้มไก่ อืมครับ ได้ดีครับ รสชาติดี อืม อืมครับนะครับ เดือดบกครับกินแก่ซ้ำในมัน ครับ พนักงานของเรานะครับน้อง กำลังจะเสิร์ฟ ต้มไก่ใส่หม้อนี่ครึ่งครึ่ง อันนี้คือครึ่งตัวนะครับนี่แต่ดูปริมาณครับ หมดหรือเปล่าเนาะอยู่สองคนกับอาจารย์เปียกนี่นะครับ แต่ที่แล้วมานี่ได้ห่อกลับบ้านตลอดครับ เอาละน้องน้องน้องลองเขย่าอันนี้ให้พี่หน่อยดิไป เขย่าเขย่ากุ้งเต้นนะครับตอนนี้ เปิดให้ดูนิดนึงก่อน น่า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 ว่าเห็นเห็นว่าเต้นตึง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 นี่นะครับดูกรรมวิธีเอาจัดการหน่อยจ้า นี่นะครับคือเขย่าให้รู้เลยล่ะนั่นโอ้คน แซ่บกว่าปกติพอทุกจะสั้นเองอันนี้มีน้องเพื่อนสั้นให้ ครับโอ้ขอบคุณหลายเด้อขอบคุณครับ ตายยัง ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายนะครับเขาบอกว่าช้อนคนนิดนึงอืม อืมโอเคครับอืม อาจารย์เปียกฟังครับโอ้ ถอดแว่นเนี้ยมันคือผู้เฒ่าคนได้เอ้ยเจ้า เออนี่ ตัวจริงเสียงจริงครับ ขอบคุณครับ ครับนี่คือตัก ก้อยกุ้งมันนะครับ นะเต้นติ้งตึ้งอยู่นะครับ แล้วก็มีประกอบด้วยนะประกอบด้วย ต้มยำครับหลังจากสักใส่แหม้อมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ขึ้นดมสงบนะครับยังไม่สงบนะครับยังมีบางตัวที่ หัวใจใหญ่กระปอดครับ